สาธุเด้อจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ร่วมทำบุญกับลูกสาวนะคะ ทีมน้องแอม ทีมฮักน้องแอมนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนขอบุญกุศลครั้งนี้ช่วยให้ลูกสาวและก็ทีมงานของเรานะคะรวยๆปังๆไปที่ไหนคนรักมากมาย ขอลูกสาวประสบผลสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ น่ารักมากเลยสาธุสาธุจ้า น่ารักมากเลย อืม น่ารักที่สุดเลย สาวน้อยคนเก่งของพ่อพ่อแม่แม่ น่ารักนะคะ สวยใจบุญ ถวายเสียงด้วยนะคะ ร้องไม่มีดนตรียังโอ้ยนะคะเนาะ เสียงเพราะเพราะนะคะ สาธุบุญ ปลื้มใจนะคะ พี่ๆน้องๆของเรานะคะ กองบุญกองกุศลที่ยิ่งใหญ่นะคะ นักร้องผู้สร้างผลงานให้กับบ้านเกิดนะคะ พอเขาบอกถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้วันนั้นนะคะ <laughs> ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ น่ารักมากเลย ประทับใจทั้ง งานเลยนะคะ ลูกสาวเราไปนะคะ โอ้ <laughs> โอ้ เอฟ ซี บอกถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้วันนั้นนะคะ <laughs> น่ารักมากเลย สาธุบุญขอบุญครั้งนี้นะคะทำลูกสาวของเรารวยๆปังๆ มีงานเข้าเยอะๆนะคะ เยี่ยมมากเลย สาวน้อยคนเก่งแห่งชานุมานธิดามมส ของเราใจบุญ สาธุสา